เชิญเลยค่ะ เลือกได้เลยค่ะ ห้าบาททุกไม้ค่ะ สิบแถมหนึ่งเลยนะ จ้า เลือกได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ ก็ชื่อเมย์ค่ะ นางสาวพนุมาตรแซ่ตั้งค่ะ ก่อนหน้านี้ก็จะทำงานบริษัทมาก่อน แล้วพอช่วงโควิดอะค่ะ อะไรหลาย ๆ อย่างมันเปลี่ยน อืม ก็เลยรู้สึกว่าเราอยากจะทำอะไรที่เป็นของตัวเอง แล้วเดิมเนี่ยตัวเองเป็นคนชอบกินปลาหมึกค่ะ ชอบกินปลาหมึกมาก ปลาหมึกย่างเนี่ย เราจะกินแบบตามงานวัดตามอะไรอย่างเงี้ย แล้วเลยรู้สึกว่า บางทีแบบปลาหมึกไม่สดบ้าง น้ำจิ้มไม่ถูกปากบ้างเงี้ยค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าถ้าทำกินเอง ถ้าทำขายเองมันจะดีกว่าอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยตัดสินใจลาออกจากงานเลยค่ะ แล้วก็มาทำ เลือกที่จะลาออกเลย <laughs> สอง สี่ หก แปด เก้า แล้วนะคะ ถ้าอีกไม้หนึ่งอ่ะจะได้ฟรีอีกไม้หนึ่งนะ ทำไม่เป็นเลย เริ่มมาจากศูนย์เลยค่ะ ก็แฟนเขาจะเป็นคนแบบ เป็นคนศึกษาค่ะว่าเออทำปลาหมึกเนี่ยเขาจะไปเข้ากลุ่มในเพจต่างๆ เขาจะไปดูแล้วทำปลาหมึกทำยังไง คือพูดง่ายๆเราก็คือศึกษาจากในเน็ตนั่นแหละ แล้วเราก็มา adapt ใช้กับตัวเอง มา adapt ใช้ว่าเออมันจะต้องทำยังไง อย่างที่รู้ๆแหละโควิดอ่ะ คือมันแย่ทุกคน แย่ตั้งแต่ผู้ประกอบการตั้งแต่เราเป็นลูกค้าหรืออะไรเงี้ย มันแย่มาตลอดแล้วเราเราขายอ่ะ เราก็รู้สึกว่าเราไม่ได้อยากกินของแพง แล้วเราเป็นคนขาย เราเป็นคนซื้อเราไม่อยากกินของแพง ถ้าเราเป็นคนขายเราก็ไม่ได้อยากขายของแพง ให้ลูกค้าแบบไม่ซื้ออะไรเงี้ย ปกติแล้วปลาหมึกลูกค้าเขาก็ส่วนใหญ่มันก็เริ่มต้นที่สิบบาทกันแล้วอะไรเงี้ย อันนี้หนูก็อยากให้แบบลูกค้าทุกๆคนอะไรเงี้ย ได้ซื้อเอาจริงๆเลยนะ ไม่ต้อง ไม่ต้องชอบกินปลาหมึกก็ได้ แค่อยากให้ลองอะค่ะ สิบบาทก็ขาย ห้าบาทหนูก็ขาย ไม่มีเงินมาซื้อหนูก็แถม อืม ถ้าทำไมชื่อหมึกซิ่งก็มาจากซาเล้ง ตอนแรกกะว่าจะขี่ขายค่ะ เป็นคนขี้ร้อน ก็เลยเลือกที่จะแบบจอดปกติอยู่กับที่อะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็หมึกซิ่งก็ตั้งประชดเฉยๆ เพราะคันเนี้ยมันขับช้า เราตั้งประชดเฉยๆ ก็เลยอันนี้ไป ชื่อหมึกซิ่งไป น้ำจิ้มเนี่ยจะทำวันต่อวันเลยค่ะ แล้วก็ส่วนผสมเนี่ยจะเป็นมะนาวแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะไม่มีแบบมะนาวขวดหรือว่าผงมะนาวไม่มีเลยค่ะ ทางเราก็ตั้งใจแบบคัดสรรวัตถุดิบเต็มที่ แล้วก็วันไหนที่มะนาวแพงอะค่ะ ช่วงไหนมะนาวแพงก็ทำใจหน่อย แต่ว่าอยากให้ลูกค้ากินอร่อย ไม่มีลดปริมาณน้ำจิ้มความเปรี้ยวอะไรเงี้ย คือบอกเลยว่าแซ่บเหมือนเดิมเลยค่ะ แน่นอนเลยข้าวยากหมากแพงตอนนี้น้ำมันขึ้นทุกอย่างขึ้น แต่ร้านเราไม่ขึ้น เอ่อ เลือก เลือกที่จะให้ทุกคนได้ซื้อ ได้กินของอร่อยและถูก อยากให้มันแบบมีตรงเนี้ย คือโอเค ก็อยากจะเชิญชวนทุกคนค่ะว่าให้มากินหมึกซิ่งไม้ละห้าบาทเท่านั้นนะคะ ก็ อร่อยค่ะ confirm เลยปลาหมึกไม่คาวค่ะ น้ำจิ้มเราแซ่บมาก ถูกและอร่อยอะค่ะ อยากให้ทุกคนมาอุดหนุนกันนะคะ